มาถึงขั้นตอนการแนะนำอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ บูทแกนใบกวน อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับ สปริง อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับ แกนไส้ก๊อก และจุกแกนไส้ก๊อกนะครับ อุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะครับ สลักก๊อกครับ อุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะครับ คันโยก โอลิงหลังโถ ใบกวนครับ โถ มาถึงขั้นตอนการประกอบเครื่องนะครับ ขั้นตอนในการประกอบขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใส่โอลิงที่หลังโถนะครับ แต่ก่อนจะใส่อุปกรณ์ที่เป็นยางทุกครั้ง เราควรทาด้วยวัสลีนนะครับ เพื่อง่ายต่อการใส่ และป้องกันอุปกรณ์ที่เป็นยางเนี่ยสึกหรอนะครับ ถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ นำโอลิงใส่ที่แกนนะครับผม เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ เริ่มใส่จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อง่ายต่อการประกอบ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ใส่บูทที่แกนใบกวนนะครับผม บูทก็เป็นยางนะครับ อุปกรณ์นี้ต้องทาด้วยวัสลีนนะครับ เพื่อป้องกันการสึกหรอนะครับ จุดที่ทาวัสลีนนะครับผมก็จะเป็นจุดด้านในนะครับ จากนั้นใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เป็นการใส่ใบกวน ใส่เข้าไปที่แกนนะครับ ตรงๆนะครับ ขยับเล็กน้อยนะครับ ให้ใบกวนลงร่องนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบโถนะครับ ให้เราใส่โถเข้าไปตรงๆนะครับ จากนั้นออกแรงเล็กน้อยนะครับ เพื่อดันโถเข้าไปข้างหน้า ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบจุกไส้ก๊อกนะครับ นำไส้ก๊อกนะครับ กับจุกไส้ก๊อกประกอบกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นทาวัสลีน ทาลงไปทั่วๆนะครับ เพื่อ มาป้องกันการเสียดสีนะครับ แล้วก็ยืดอายุในการใช้งานอุปกรณ์ด้วยนะครับ นำสปริงใส่เข้าไปนะครับ จากนั้น ใส่ไส้ก๊อกตามลงไปนะครับ โดยที่หันด้าน หัวก๊อกนะครับ ที่มีรูออกด้านนอกนะครับ โอเคนะครับ ใช้มือดันขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ นำคันโยกนะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับ ใส่สลักยึดคันโยกนะครับ โดยที่เราใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัด นะครับ ล็อกสลักคันโยกนะครับ ล็อกให้แน่นพอดีนะครับผม เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบชุด ก๊อกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ประกอบฝาโถ โดยที่เราประกอบจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ประกอบให้ด้านหลังเนี่ยครับ แผ่นเหล็กประกบกันพอดี สายไฟที่แนะนำนะครับ ก็เป็นสายไฟขนาด สองคูณสองจุดห้า นะครับ จะมีขนาด เป็นสายใหญ่นะครับผม ถ้าเกิดเราใช้สายเล็กเนี่ยอาจจะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยเสียหายได้นะครับ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะใช้น้ำเปล่าในการทดสอบนะครับ ว่า อุปกรณ์ที่เราประกอบไปเนี่ยรั่วหรือเปล่านะครับผมให้เอาน้ำเปล่าเนี่ยเทลงไปก่อนนะครับ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ หากเช็คแล้วนะครับ ว่าไม่มีการรั่วซึมนะครับ ให้เรากดน้ำเปล่าออกนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเทน้ำที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อปั่น เทน้ำลงไปเนี่ยที่ระดับมิลนะครับ ขั้นตอนการใช้งานปุ่มนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ เปิดเครื่องนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เรากดไปที่ใบกวนโถที่หนึ่งนะครับ กดไปที่ใบกวนโถที่สองนะครับ มิกคือการให้เราเนี่ยเติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อผสมน้ำ นะครับผม หลังจากผสมน้ำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่โหมดความเย็นนะครับ โหมดความเย็นโถที่หนึ่งครับ โหมดความเย็นโถที่สองครับ โหมดนี้จะทำให้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานนะครับ แต่ยังไม่เป็นน้ำหวานเกล็ดหิมะ หากต้องการทำให้เป็นน้ำหวานเกล็ดหิมะนะครับ ให้เรากดปุ่มความเย็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ปุ่มความเย็นมาที่โหมดไอซ์นะครับ ปุ่มนี้ก็คือรอการทำน้ำหวานเกล็ดหิมะได้เลยครับผม สำหรับเครื่องทำน้ำหวานเกล็ดหิมะนะครับ แบบดิจิตอล เพียงแค่เรากดไปที่โหมดไอซ์นะครับ เราก็สามารถได้น้ำหวานเกล็ดหิมะมากินแบบง่ายๆเลยนะครับผม หากเครื่องทำน้ำหวานทำอุณหภูมิในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ เครื่องจะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อการประหยัดไฟในการใช้งาน ถึงขั้นตอนการถอดอุปกรณ์เพื่อทำการล้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาถอด อุปกรณ์ที่หัวก๊อกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถอดแกนที่หัวก๊อกนะครับ จากนั้นถอดคันโยกหัวก๊อกออกนะครับ ดึงไส้ก๊อกออกมาครับ และสปริง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการถอดฝาโถนะครับ ยกข้างหลังขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการถอดโถนะครับ ให้เอานิ้วโป้งทั้งสองนิ้วนะครับ ดันขึ้นเล็กน้อยครับ จากนั้นดึงออกมาตรงๆ ถอดใบกวนนะครับ ดึงออกมาตรงๆ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับ ถอดโอริงที่หลังโถนะครับ เพื่อทำความสะอาด